ใครต่อใครที่มองเข้ามา มีแต่คนอิจฉาที่ฉันได้ครองหัวใจของเธอไว้ แต่ฉันยังคงไม่มั่นใจ รู้แค่เพียงว่าเธอสำคัญ เป็นสิ่งเดียวที่ฉันไม่มีวันยอมให้ใครมาแย่งไป ขอให้ฉันได้เก็บไว้คนเดียว ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักฉันมาผูกไว้ให้ในหัวใจเธอมีแต่ ฉัน ฉันจึงเป่าคาถา
อรุณสวัสดิ์มหาเศรษฐีค่ะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านอีกครั้งนะคะ เข้าสู่ Morning Conference ของพวกเรากันนะคะ ก็ดีใจได้กลับมาเจอพวกเรากันอีกนะคะ วันนี้หัวข้อที่พี่ต้อมอยากจะพูดนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเรา เป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำธุรกิจนะคะ ก็คือการ recruit ค่ะ เทคนิคการ recruit นะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่า จะทำธุรกิจยังไงให้ประสบความสำเร็จ ถ้าเราเข้าใจนะคะว่าวันนี้หัวใจของการทำธุรกิจเราเนี่ยคือการ recruit ทุกคนจะได้พุ่งไปที่จุดนี้นะคะ จะได้ตั้งใจรู้ว่าเราจะต้องแข็งแกร่ง เราจะต้องเก่ง เราต้องฝึกฝนในการทำการ recruit ค่ะ เพราะว่า recruit เป็นเรื่องสำคัญนะคะ วันนี้ง่ายๆเลยค่ะ เวลาที่เราพี่ต้องข้ามขั้นตอนการเชิญชวนนะ list รายชื่อซึ่งเป็นเรื่องจำเป็นที่เราต้องมีแล้วมันเป็นเรียกว่ามันเป็นขุมทรัพย์เนาะ list รายชื่อตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ list รายชื่อยังอยู่กับพี่ต้อมเลยค่ะ บางคนเบอร์โทรศัพท์ก็เปลี่ยนไปแล้วหาไม่ได้ บางคนก็เปลี่ยนใหม่แล้วก็อัปเดต บางคนก็กลายเป็นไลน์เป็นเพื่อนในไลน์เราไปแล้วนะคะ เพราะนั้นไม่ต้องห่วงยังไงเราก็ยังมี list รายชื่อ แล้วก็มีคนใหม่ๆที่เราไปเจอเขาอีกนะคะ เพราะนั้นเราต้องเตรียมพร้อมที่จะ recruit คนทุกที่ทุกเวลาได้เสมอเลยนะคะ เรื่องของการ recruit เนี่ยเวลาที่ผู้มุ่งหวังมาอยู่ข้างหน้าเรานะคะจะออนไลน์หรือออฟไลน์ก็แล้วแต่สิ่งแรกที่เราต้องทำเนี่ยนะคะก็คือการสร้าง rapport คือการสร้างสายสัมพันธ์คือการเปิดใจนั่นเองนะคะเพราะว่าคนที่เราอาจจะคุ้นเคยและไม่ได้พบกันสักระยะหนึ่งหรืออาจจะรู้จักกันดีแต่เรายังไม่เคยคุยเรื่องของธุรกิจหรือคุยเรื่องธุรกิจมาแล้วนานมากแล้วก็กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นคนที่เราไม่รู้จักเลยแล้วเราก็เพิ่งจะเริ่มต้นที่จะนำเสนอ recruit เขาสิ่งแรกที่ต้องทำคือการเปิดใจค่ะ นะคะการเปิดใจเนี่ยถ้าเรียบง่ายที่สุดเริ่มต้นเลยก่อนเนี่ยเราต้อง compliment คือต้องชมเขานะคะว่าเขาดูดีเสื้อผ้าเขาสวยนะคะหรืออะไรก็แล้วแต่คือเป็นการชมเชยเพื่อให้มนุษย์เราอะคำที่เพราะที่สุดเนี่ยคือคำชื่อของเขาแล้วการชมเชยนะคะด้วยความจริงใจนะคะพอเราชมเชยเขาจนแบบแล้วก็ เหมือนบางคนก็อาจจะใช้เทคนิคว่าหน้าเราคุ้นๆกันไหมคะคนส่วนมากจริงๆแล้วถ้าพูดถึงตามนั้นเราก็วนเวียนกันอยู่เงี้ยบางทีมันก็หน้าคุ้นหน้าโหลหน้าซ้ำๆกันได้ใช่ไหมคะอาจจะเป็นเพื่อนมหาลัยไหมหน้าตาคล้ายๆเพื่อนมหาลัยเพื่อนที่ทำงานเรา เพื่อเป็นการ break the ice นะคะเป็นการทำให้เขารู้สึกว่า มีบทสนทนาเพราะว่าคนบางคนเนี่ยเขาก็ป้องกันตัวมาว่าโอเคเดี๋ยวเราจะคุยอะไรแต่ถ้าเราสามารถที่จะ ทำให้เขารู้สึกเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติคุยกับเราไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมคะเป็นการเรียกว่าเปิดใจเขาให้เขารู้สึก ไม่ระวังตัวกับเราอันนั้นแหละค่ะเป็นเรื่องสำคัญนะคะแล้วหลังจากนั้นพอเรา break the ice เขาได้เสร็จปั๊บเนี่ยเราก็เริ่มต้น ใช้วิธีโยนคำถามนะคะโยนคำถามคือว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่บ้างธุรกิจที่เขาทำเป็นยังไงหรืองานที่เขาทำอยู่ที่ไหนทำเกี่ยวกับอะไรนะคะ ตอนที่เราพูดตอนเปิดใจอาจจะรู้ว่าเขาจบจากอะไรมาหรือเขาทำอยู่ที่ไหนนะคะก็ เป็นยังไงบ้างคำถามถัดไปของการเปิดใจเนี่ยนะคะที่เรารู้แล้วว่าเขาเป็นยังไงเราจะกำลังจะเข้าสู่กระบวนการ recruit เนี่ย คือเราใช้โยนคำถามนะคะ การโยนคำถามก็คือว่า ช่วงนี้ธุรกิจเป็นยังไงบ้างคะถ้าเขาเป็นนักธุรกิจนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจกระทบไหมคะโควิดกระทบไหมฟื้นตัวแล้วหรือยังนะคะหรือว่าตอนนี้ได้ข่าวว่าต้มยำกุ้งฟองสบู่อาจจะแตกอีกสงครามอะไรก็แล้วแต่คุยเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองนะคะแล้วก็แต่ไม่ใช่ไปการเมืองนะคะแล้วก็กระทบเขาไหมนะคะถ้าเขาลากไปเราก็ต้องดึงเขากลับนะคะกระทบเขาไหมโอ้ถ้าเขาไม่กระทบโอ้โหดีใจจังเลยโชคดีมากๆเลยนะคะยินดีด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วหลายคนเนี่ยกระทบแต่ถ้าพี่ไม่กระทบเนี่ยดีใจด้วยจริงๆนะคะแต่ถ้าเขากระทบบอกแล้วพี่เตรียมตัวยังไงอะคะนะคะอันนี้เป็นประโยคที่เราจะไล่ถามไปเรื่อยนะคะเตรียมตัวยังไงคะ เพราะหลายๆที่ก็เริ่ม lay off พนักงานใช่ไหมคะหรือหลายที่ก็ประหยัด ลากคำถามเพื่อจะขยายแผลนะคะเพื่อจะขายฝันร้ายเพื่อจะให้เขา รู้สึกผ่อนคลายรู้สึกแบบกลับไปเป็นตัวเขาพูดมาจาก inner เขาว่าตอนนี้สถานการณ์เขาเป็นยังไงบางคนก็จะเผยออกมาเลยบอกแย่ตอนนี้แย่โควิดก็ยังไม่ฟื้นกำลังเครียดเลยนะคะคนก็จะพูดออกของเขาออกมาแล้วก็นั่งฟังแบบโอ้เหรอคะโอ้ดีจังเลยโอ้สุดยอดนะคะฟังเขาไปเรื่อยๆให้เขาพูดไปเรื่อยๆฟังเขาไปเรื่อยๆนะคะไม่ว่าเขาจะพูดอะไรแล้วแต่เราก็อ๋อเหรอคะโอ้แย่เลยเนาะพี่เนาะ นะคะถ้าเขาเป็นมนุษย์เงินเดือนก็แล้วในองค์กรตอนนี้เป็นไงบ้างพี่เพราะเนี่ยเพื่อนต้อมนะอยู่บริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่เขารู้เลยว่าตอนนี้โลกมันจะเปลี่ยนไปเรื่องของไฟฟ้าแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็บอกเองเลยนะคะพี่ต้อมไปคุยเขาบอกว่า เนี่ยองค์กรเขาเนี่ยกำลังให้พนักงานเนี่ยออกไปพยายามทำธุรกิจของตัวเองอุ้ยดีจังเลยพี่เขาใจกว้างเนาะเพราะเขารู้ว่ายังไงเขาก็แบกคนไม่ไหวเงินเดือนแต่ละคนก็แพงๆทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้น เขาให้เราไปทำธุรกิจแล้วพี่มองธุรกิจอะไรไว้แล้วบ้างยังเลยเนี่ยกำลังมองหาอยู่อะไรประมาณนี้นะคะคือไล่ไปถามคำถามคุยสถานการณ์บ้านเมืองคุยสถานการณ์ของเขาสถานการณ์งานเขาสถานการณ์ธุรกิจเขามันจะค่อยๆได้คำตอบบางอย่างออกมาซึ่งเราจะจับจุดพวกนี้ค่ะที่แล้วตอนสุดท้ายเนี่ยเราจะใช้เป็นประเด็นในตอนที่เราจะปิดการขายแล้วก็ตอบข้อโต้แย้งเขานะคะประเด็นที่เราจะคุยไปทีนี้พอเราเขาพูดเปิดมาแล้วปั๊บบอกว่าโอเคเขาเจอสถานการณ์แล้วแต่บอกโอเคค่ะวันนี้สิ่งที่เรากำลังจะพูดให้เขาฟังเนี่ยเป็นสิ่งที่จริงเขาอาจจะไม่เคยได้ยินหรือคิดว่าเคยได้ยินนะคะเพราะตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปเร็วมากโดยเฉพาะตอนที่โควิดต้องบอกก่อนว่า เรากำลังจะเริ่มต้นเข้า Nu Skin แล้วนะคะพี่จะเชื่อไหมในช่วงของโควิดที่ผ่านมาเนี่ย นะคะมันทุกคนจะบอกว่าเกือบทุกคนเนี่ยกระทบ แต่มีธุรกิจบางธุรกิจเนี่ยไม่กระทบเลยและกลับเติบโตขึ้นได้ซ้ำเนี่ยค่ะคือธุรกิจที่เรากำลังจะนำเสนอให้เขาฟังเนี่ยแหละ ในช่วงของโควิดนะยอดเติบโตขึ้นทุกประเทศทั่วโลกในประเทศไทยโตขึ้นประมาณ 7% นะคะอเมริกาโตขึ้น 24% ยุโรปโตขึ้น 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ส่วนกระแสไหมพี่นะคะเวลาที่คุยกับผู้มุ่งหวังข้างหน้าเนี่ยพยายามอย่ายึดเวทีพูดคนเดียวโยนคำถามให้ถามตอบถามตอบเป็นการปลุกเขาเป็นการเช็คว่าเขาอยู่กับเราเป็นการว่าเขาบายกับเราไหม นะคะเพราะฉะนั้นการที่เราโยนคำถามไปคุยกับเขาเนี่ยจะทำให้รู้ว่าเราเป็นบทสนทนานะคะไม่ใช่เรานั่งนำเสนออยู่ฝ่ายเดียวเราจะได้รู้ถ้าเกิดเขาพูดอะไรขึ้นมาเขาจะกล้าพูดกับเราเช่นเอ้ามันยังอยู่เหรอนึกว่าเจ๊งไปแล้วหรือว่าเห็นเงียบไปเลยเราก็จะได้ตอบเขาโอ้พี่บริษัทที่อยู่มาถึงเมืองไทย26ปีเนี่ยถ้าไม่แน่จริงก็ต้องพับเสื่อกลับบ้านเหมือนกันเนาะเพราะคนไทยก็ชอบอะไรของแปลกๆใหม่ๆแต่ถ้าของดีจริงเนี่ยอยู่ได้ยาวถึงวันนี้26ปีค่ะเพราะว่าเขาพัฒนาไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่คอยตั้งใจนำเสนอให้พี่ฟังนะคะว่า วันนี้มันไม่ใช่เป็น MLM ที่หลายๆคนทั่วไปคิด มันไม่ใช่หลายๆคนคิดว่าธุรกิจของการนั่งซื้อมาขายไป แต่มันเป็นธุรกิจของเรียกว่าไปเกี่ยวกับ DNA และเป็นเรื่องธุรกิจเกี่ยวกับการสร้างแฟรนไชส์เลย DNA นะคะ แล้วก็การสร้างแฟรนไชส์นี่คือสิ่งที่จุดเด่นของ Nu Skin สำหรับธุรกิจ Nu Skin ที่เราจะนำเสนอเขานะคะ เวลานำเสนอธุรกิจเนี่ย พวกเราพี่ต้อมจะไม่ค่อยพูดรายละเอียด เรื่องอื่นนะคะ พี่ต้อมจะเจาะเริ่มสตาร์ทมาปี 2009 นะคะว่า Nu Skin ที่ตอนมาเปิดเนี่ย ตอนนั้นก็จะเป็นสกินแคร์กับ supplement หลายคนก็จะบอกว่าเป็นเรื่องของเครื่องสำอางกับอาหารเสริม แต่ปี 2009 ต้องบอกว่านี่เป็น vision ของเจ้าของบริษัทจริงๆนะคะ ที่เขาประกาศว่าเขาจะเป็นบริษัทอันดับหนึ่งของโลก เห็นไหมคะ เราสามารถสอดแทรกได้ตลอดเวลาในระหว่างที่เราการ present เป็นอันดับหนึ่งของโลก เขาก็เลยลุกขึ้นมา shift ตัวเอง ให้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ innovation คือนวัตกรรม นวัตกรรมนั้นคือนวัตกรรม ageLOC ค่ะนะคะ ซึ่งนวัตกรรม ageLOC เนี่ย ถ้าเรามั่นใจนะคะว่าผิวพรรณหน้าตาเราสามารถที่จะ reverse ได้ดูเด็กกว่าวัย เราก็จะสามารถบอกเนี่ยค่ะ เราก็เป็น product of the product ตัวหนึ่งของนวัตกรรม ageLOC คือพวกเราเนี่ยจะดูอ่อนกว่าวัยกันนะคะ ทั้งจากภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ อันนี้จะเป็นลูกเล่นอะไรก็ได้นะคะ เช่นบางคนอาจจะแบบให้เดาอายุนะคะ หรือบางคนอาจจะ ถามเขาก็ได้ว่าเขาอายุเท่าไหร่ แล้วบอกจะดีไหมถ้านวัตกรรมเนี่ยสามารถทำให้เขาเด็กลง 10 ปีจากอายุที่เขาบอกเรานะคะ อันนี้เป็นการ two way ไปคุยกับเขากัน สุดยอดของ Nu Skin มี 2 อย่างก็คือนวัตกรรม ageLOC ใช่ไหมคะ เพราะนั้นแน่นอนเราก็ต้องเริ่มไป คำถามคือมีคนบอกว่าเราจะพูดเยอะขนาดไหนในการเวลาเราพูดถึงนวัตกรรม ageLOC สิ่งหนึ่งที่ต้องพูดเสมอคือ Discovery Channel นะคะ ที่มีการพูดถึงว่ามี private company บริษัทหนึ่งไขรหัสลับยีนมนุษย์ได้แล้ว มันเป็นอะไรที่ Talk of the Town เป็นอะไรที่ทุกคนตื่นตัวนะคะ ทุกคนสงสัยว่ามันเป็นไปได้เหรอ เราสามารถเปลี่ยนแปลง เราสามารถเข้าไปจัดการกับ DNA มนุษย์ได้ด้วยเหรอนะคะ ถ้าเราบอกว่าเนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งที่เราภาคภูมิใจมากว่าบริษัทเราเป็นบริษัท แรกเลยนะคะ ที่คิดนวัตกรรมนี้ขึ้นมา จริงๆ แล้วเรา partner กับ LifeGen Technology นะคะ ที่เขามี Database ทำวิจัยเรื่องยีนมนุษย์มากกว่า 30 ปีเต็ม เพราะฉะนั้นเมื่อเขามีคลังยีนอยู่ในมือเนี่ยเขาก็ค่อยพัฒนาสินค้าว่ากลุ่มยีนอ่อนเยาว์เนี่ยนะคะ มันทำงานยังไง แล้ววันนี้เราที่เมื่อกี้เขาบอกอายุ 40 50 60 70 ยีนเราเนี่ยมันเพี้ยนไป มันเริ่มแก่ไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเทคโนโลยีของ ageLOC เนี่ยนะคะสามารถเปลี่ยนแปลงแต่คน 70 60 50 เนี่ยให้มีกลุ่มให้กลุ่มยีนอ่อนเยาว์เนี่ยกลับไปทำเหมือนตอนที่อายุ 20 เลยนะคะ อันนี้คือคำที่อยู่ใน Discovery Channel นะคะ ถ้าพวกเราเคยได้ยินมณีแดงเนี่ยเขาโฆษณานะคะ เขาบอกว่าคน 70 เตรียมพร้อมน่าจะกลับไปเหลืออายุ 20 จริงๆคำนี้เรามีตั้งแต่ปี 2009 นะคะ แต่พวกเราด้วยเราอาจจะไม่ได้จับคำมาใช้ แล้วเราก็เหมือนกับก็เข้าใจอะแต่เราไม่ได้เอามาพูด แต่มณีแดงเขาเอามาพูดนะคะ ว่ากลุ่มยีนอ่อนเยาว์เราจะกลับไปจนถึงอายุ 20 ได้ เพราะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่จะบอกว่าเป็นนวัตกรรมนะคะตั้งแต่ปี 2009 แล้วพอเขานักวิทยาศาสตร์เนี่ยทำงานวิจัยว่าทำยังไงคนจะมีอายุยืนยาวอย่างมีคุณภาพ นั่นคือที่มาของสินค้าที่ออกมาตัวแรกในปี 2009 คือ ageLOC Transformation เขาฉลาดนะคะเขาเริ่มต้นจาก outside ให้คนเห็นก่อน ตอนที่ชุดนี้ออกมาก็ฮือฮากันอย่างมากมายเลยว่าเฮ้ยทุกคนหน้าเด็กลงหน้าใสนะคะหน้าแบบ glow เลยแบบดีมากๆเลย นั่นคือสิ่งที่ออกมาแล้วก็ได้รับรางวัลเพียบ แล้วก็เริ่มเป็นที่กล่าวขวัญ แล้วก็ ต้องบอกว่า High So Celebrities เนี่ยทุกคนไม่ว่าแค่ประเทศไทยทั่วโลกนะคะ ดารานางงามจักรวาลก็เริ่มเป็นที่พูดถึงนวัตกรรม ageLOC ด้วยผลิตภัณฑ์ ageLOC กันในตอนนั้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ออกมาเป็นตัว Galvanic Spa จริงๆมันออกมานานแล้วนะเครื่องอะแต่ใส่เข้าไปในเจลคือนวัตกรรม ageLOC คือการ Detox แล้วก็ล็อกอายุหน้าให้เราเด็กลงแม้สโลแกนก็คือ 10 ปีลดอายุลง 10 นาทีลดอายุลง 10 ปี แล้วก็เป็นเครื่อง Body Spa นะคะ เป็นไลฟ์สไตล์สำหรับคนที่ต้องการมีรูปร่างหุ่นที่ดี แต่ว่าไม่มีเวลาไปออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ตัว True Face Essence Ultra ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการไปทำศัลยกรรมอยากสวยเป็นธรรมชาติ 4 ปีค่ะที่เขาออกตัว Outside มา ออกตัว Outside ให้คนเห็น เพราะตัวที่ 5 ตัว Inside ออกมาต้องบอกว่าตลาดถล่มทลายกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะทุกคนเห็นแล้วว่าสามารถอ่อนเยาว์ได้จากภายนอกได้ขนาดนั้น แล้วภายในจะขนาดไหน นั่นคือที่มาของ R Square พวกเราจำได้ไหมคะว่าตอนนั้นโอ้โหแย่งกันเสื้อขาดจำได้ไหมคะ มีหลายๆคนสามารถแตะเงินล้านได้จากการมีสินค้าใหม่ออกมา ที่เราเริ่มรู้สึกเลยว่าเฮ้ยนี่มันคือสุดยอดสินค้าที่เราอยู่ในมือคือ R Square แล้วก็ภายในช่วงเวลาแค่ 2-3 เดือน feedback ที่ออกมาจาก R Square นะคะ ทุกคนหน้าเด็กลงนะคะ ทุกคนมีสุขภาพที่ดีขึ้น ทุกคนแบบเฮ้ยมันสุดยอดจริงๆ หลังจากนั้นก็เป็นตัวผลิตภัณฑ์ TR90 ซึ่งต้องบอกว่าตลาดมันใหญ่มากๆนะคะ เพราะตอนนี้คนไทย1ใน3เป็นโรคอ้วน แล้วก็อาหารละหวาน ขนมละหวาน ผลไม้ละหวาน เพราะนั้นตอนนี้เราจะเห็นพฤติกรรมของคนที่ตอนบ่ายจะถือชากาแฟชานมไข่มุก นั่นแหละค่ะ ในอนาคตจะมีแต่คนอ้วน เพราะนั้นตลาดของ TR90 สำหรับการดูแลสุขภาพระดับยีนนะคะ ตัวนี้มันแตกต่างจากทั่วไปในท้องตลาดที่ไม่แค่ใช่แค่ burn build block แต่คือการไปปิดยีนอ้วนและเปิดยีนผอม เขาค้นพบเลยว่า ยีนที่มันอ้วนเนี่ยมันทำให้เราแก่ เพราะนั้นเขาจัดการกับยีนอ้วน นี่คือ1 process ของการที่เราจะมีอายุยืนยาวกันด้วยนวัตกรรม ageLOC นะคะถัดมาตัว Y-Span ซึ่งต้องบอกว่าเป็น top of the top ดีกว่านะคะ Y-Span เนี่ย เป็นที่ตัวที่เข้าไปช่วยเรื่อง 10 ระบบในร่างกายของเรา ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเรามีนายช่าง ทุกคนเราเนี่ยมีนายช่างอยู่ นายช่างเราตอนเด็กๆเนี่ยก็วิ่งซ่อมแป๊บเดียวเป็นอะไรนิดหน่อย 2-3 วันหาย แต่ตอนนี้นายช่างเราก็เริ่มแก่ slow down เขาก็เลยคัดสรรนะคะอาหารให้นายช่างรับประทาน เช่น สั่งข้าวโพดสีม่วงจากเปรูหอมจากโอกินาวาคำถามคือเราบินไปเปรูกับญี่ปุ่น กินได้ทุกวันไหมไม่ได้ใช่ไหมคะวันนี้เขามาเสิร์ฟเราถึงบ้านเลยมาในรูปของ Recap Liquid in Capsule จดสิทธิบัตรต้องบอกเลยนะคะว่านี่คือสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในโลกแล้วตัวนี้เป็นตัวที่เข้าไปสู่ blood brain barrier คือเป็นตัวที่ช่วยสมองได้อย่างแท้จริงทุกท่านรู้ใช่ไหมคะวันนี้คนมีปัญหาเรื่องของโรคสมองกันเยอะมากสมองเสื่อมพาร์กินสันอัลไซเมอร์นะคะและไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการหัวใจเรื่องของ stroke ตัวนี้เป็นตัวที่สุดยอดจริงๆนะคะแล้วก็ถัดมาก็เป็นตัว Reset ซึ่งเขาประกาศไว้ว่าตัวนี้ใช้เวลามากที่สุดคือใช้เวลาถึง7ปีนะคะที่กว่าจะค้นคิดว่าจะเอาตัวไหนที่ตัวสำคัญที่ต้องมาช่วยมนุษยชาติได้คือการล้างหลอดเลือดคือตัว Reset เพราะวันนี้ร่างกายเราเนี่ยเต็มไปด้วยหลอดเลือดเจาะไปตรงไหนก็เลือดออกวันนี้สารอาหารที่มันล่องลอยอยู่มันเป็นสาเหตุที่มันตกค้างที่เรากินอะไรเข้าไปพฤติกรรมของเรามันทำให้เกิดการ ตีบแตกแล้วก็ตันถูกไหมคะตีบตันแล้วก็แตกนั่นแหละค่ะเป็นที่มาเพราะฉะนั้นเราได้ยินเลยว่าเมื่อปีที่แล้วมั้งคะโรคสโตรกเนี่ยมันมาแซงมะเร็งนะคะสโตรกแซงมะเร็งเมื่อปีที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่ บอกว่าสิ่งที่นูสกินได้ทำตาม จะบอกว่าเป็น vision แล้วก็เป็นพันธสัญญาว่าจะช่วยมนุษยชาติได้ยังไงคือตอนที่ตัว Reset ออกมาเนี่ยคือคำตอบที่มาช่วยตรงเวลากับตอนนั้นโลกมันรุนแรงมากนะคะ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ wellness ต่างๆนะคะ gadget ก็มีตัว Boost ออกมานะคะมีตัวเครื่องกรองน้ำซึ่งน้ำก็เป็นตัวสำคัญแล้วกว่าเขาจะออกเครื่องตัวนี้มาได้ก็ต้องบอกว่าเขาแก้ pain point ของทุกยี่ห้อเลยนะคะเพราะว่ายี่ห้ออื่นๆในท้องตลาดนะเราจะเห็นว่ามันไม่ได้ DIY ต้องเรียกช่างมามันก็ไม่ได้สวยงามต้องไปหลบซ่อนบ้างไปติดข้างฝาบ้างนะคะหรือว่ากรองน้ำออกมาแล้วก็โอเคนะแต่ไม่รู้หรอกว่าความแตกต่างของ 4,000 ลิตรกับ 5,000 ลิตรมัน save ไปเท่าไหร่นะคะหรือว่าจะเห็นเลยว่าราคาที่ถูกกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะคะก็เรียกว่าชนะเลิศได้รางวัล Best Award Design สารพัดที่จะบอกว่าออกมาเพื่อแก้ pain point ของทุกยี่ห้อ เห็นไหมคะว่านี่คือสิ่งที่นวัตกรรม ageLOC แล้วจะออกมาอีกเรื่อยๆถัดมานะคะตัวคอเลสตินสำหรับช่วยเรื่องคอเลสเตอรอลต้องบอกว่าปัญหาของคนที่อายุเยอะขึ้นเนี่ยคอเลสเตอรอลได้ว่ามากจริงๆนะคะคนบางคนพยายามจะบอกว่าคอเลสเตอรอลเป็นเรื่องไม่สำคัญแบบมันเป็นเรื่องธรรมชาติของร่างกายมันธรรมชาติค่ะถ้ามันเป็น HDL แต่ถ้าเป็น LDL มันไม่ธรรมชาติแล้วคนหลายคนก็จะถูกละเลยแล้วก็จริงๆแล้วเขาบอกว่าในโรค NCD ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดมาจากเรื่องเดียวกันแต่มันแล้วแต่ว่ามันจะไปเกิดที่อวัยวะไหนในร่างกายเพราะนั้นวันนี้ถ้าเราไปที่ต้นเหตุเลยนะคะคือระดับยีนมันแปลว่าเราปิดประตูนะคะแทบจะทุกโรคเลยดีกว่านะคะของเรื่องของความเสื่อมเรื่องของการอักเสบซึ่งตัวนี้แหละค่ะเป็นตัวที่นวัตกรรม ageLOC ออกมาตอบโจทย์อยากจะบอกนะคะว่าวันนี้ถ้าเราลุกขึ้นทำธุรกิจเนี่ยเทรนด์ของโลกไปเรื่องของสุขภาพเรื่องของ wellness เพราะนั้น ageLOC คือสิ่งที่อยากจะบอกและโดยเฉพาะข่าวดีนะคะ ตอนนี้เขาต้องการจะเปลี่ยนเป็นเรื่องของ DNA AI Technology 3 คำนี้นะคะ DNA AI Technology มันไประดับยีนตั้งแต่ปี 2009 นะคะ แต่ AI คือตอนนี้เขาไปจับมือกับ Amazon Tencent แล้วก็ Infosys ยักษ์ใหญ่ของอินเดียจีนแล้วก็อเมริกา เพราะเขารู้เขาเก่งเรื่องของ Supplement กับเรื่องของ Skin Care แต่เขาไม่เก่งเรื่องของเทคโนโลยี ก็ใช้เนี่ยแหละค่ะ 16,500 ล้านบาทนะคะ ที่จับมือให้ 3 บริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยพัฒนาเรื่อง AI ผลิตภัณฑ์ AI ที่ออกมาตัวแรกคือตัว Lumi IO มันจะดีไหมนะที่ทุกอย่างจะโชว์อยู่ในมือถือนะคะ เราสามารถอัปโหลดทุกอย่าง เราสามารถตรวจเช็คทุกอย่างได้ เพราะตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับมือถืออยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็สามารถใช้มือถือเนี่ยสามารถบอกได้เลยว่าผิวพรรณหน้าตาเราเป็นยังไงต้องพัฒนาจุดไหน เดี๋ยวเครื่องที่ 2 จะออกมาคือตัว Well Spa IO นะคะ ก็ไปที่รูปร่างซึ่งไม่ได้ช่วยแค่รูปร่างอย่างเดียว แต่ไปช่วยถึงระบบนะคะ จะบอกว่าจะพูดว่าน้ำเหลืองไหมของเสียในร่างกายนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยที่มีปัญหาอยู่ใน เพราะว่าตัว wellness เนี่ยมันไม่ได้แค่เรื่องความงาม outside นะคะ แต่มันเข้าไปถึงสุขภาพภายใน มันถึงได้ออกเป็น wellness นะคะ เป็น well spa เป็นเรื่องกับ wellness ด้วย คือมันแปลว่าทั้ง inside และ outside in นะคะ ทั้ง inside and outside นะคะ ตัว wellness ตัว well spa จะออกมาตอบโจทย์ตัวนี้เป็นตัวแรกที่จะออกมาว่า combine นะคะ ระหว่าง inside กับ outside ด้วยกันเป็นตัวแรก โดยที่มีนวัตกรรม IO เตรียมตัวให้ดีนะคะ เตรียมตัวว่าจะมีตัวที่สุดยอดที่มาช่วยคนได้อีกตัวหนึ่งแล้วมันเป็นไปได้ ราคาก็ถูกมากๆ เพราะปกติเครื่องระดับนี้เป็นล้านนะคะ แต่เขาพัฒนาเทคโนโลยีมาเป็นขนาดแค่มือถือ ขนาดเล็กนิดเดียว แต่สามารถช่วยคนโดยที่ยังรักษาคุณภาพระดับหลักล้านเอาไว้ แต่เราสามารถมาทำเป็น home use ในยุคได้กับทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายปีหน้าค่ะ DNA Swab Test คนไทยทั้ง 70 ล้าน หรือคนทั้งโลกจะกี่ 7-8 พันล้านคน ทุกคนมาด้วย DNA นะคะ แล้วมันก็จะถูกตรวจ 1 ครั้งเพื่อจะรู้ว่าพันธุกรรมที่เรามาคืออะไร เราสามารถเกิดโรคอะไรได้ และเรามีโอกาสจะเป็นอะไร เราต้องเลี่ยงอะไร วันนี้มันมีหลายบางดังที่นะคะ โรงพยาบาลหรือบางสถาบันเขาพยายามโปรโมทที่จะขายให้คนเข้าไปตรวจ DNA จากเดิมเนี่ยนานแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของกฎหมายเลยนะคะ เขาไม่ได้ให้คนตรวจทั่วไป ตอนหลังก็เริ่มผ่อนปรนโดยที่หมอจะต้องคนเป็นคนสั่งว่าคนนี้มีโอกาสจะเป็นนะคะ หรืออะไรก็สามารถไปตรวจได้ อันนี้การตรวจมีตั้งแต่หลักพันถึงหลักแสนนะคะ มันขึ้นอยู่กับความละเอียดของการตรวจ แต่ว่าไปตรวจเสร็จก็แล้วแต่ก็คือจะได้แค่คำตอบแล้วก็ bye bye กลับบ้านนะคะ ไประวังตัวกันเอง ไปแค่อาจจะกลัวว่าฉันจะต้องเป็นโรคหัวใจ เป็นโรคมะเร็งหรออะไรประมาณนี้ แต่วันนี้จะดีไหม ถ้าเรามี solution ให้ด้วย มันไม่ได้แค่บอกให้กลัว ไม่ได้บอกให้ไประวังแต่มีคำตอบให้ด้วย มีตัวช่วยให้ด้วย แล้วถ้าคนพวกนั้นเขากำลังมองหา เขามองหาตัวช่วยแน่นอน ถ้าเขารู้เขาต้องการตัวช่วย สมมติ 50% ของคนพวกนั้นที่ตรวจ DNA แล้วลุกขึ้นมานะคะ มี solution ให้จากผลิตภัณฑ์ Pharmanex ของเรา นั่นแหละค่ะ คือโอกาสการตลาดที่ยิ่งใหญ่มหาศาลที่อยากจะให้เขาได้ตระหนักรู้เลยว่าวันนี้ธุรกิจที่เรากำลังเชิญชวนให้เขามาเป็น partner กับเราเนี่ยเป็นธุรกิจของโลกอนาคตจริงๆ เพราะฉะนั้นแต่ไม่ต้องรออย่ารอถึงวันนั้นนะเพราะรอถึงวันนั้นคือมันจะเริ่มสตาร์ทที่เขาแค่คนที่หนึ่งแต่ถ้าเขาลุกขึ้นทำวันนี้แล้วเขามีคนเป็นกองทัพ เช่น1คนเนี่ยรู้จักคน100คนก็จะตรวจ DNA กัน100คนถูกไหมคะ จากวันนี้กว่า DNA จะออกสมมุติว่าเขาสร้างกองทัพไปอีก10คน ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าการสร้างกองทัพคืออะไร 10 คนคูณ100คือเป็น 1,000 แล้วใน 1,000 เขาจะไปกระจายบอกคนของเขาอีกคนละ10คนก็จะกลายเป็น 10,000 และอีก 10,000 ไปบอกอีก10คนก็กลายเป็น 100,000 ประชากรไทย70ล้านนะคะคำตอบมันคือส่วนแบ่งตลาดมันใหญ่มาก เขาพร้อมที่จะลุกขึ้นมารับส่วนแบ่งตลาดนี้หรือเปล่า เมื่อกี้เขาก็บอกแล้วใช่ไหมคะว่าเราทุกคนรู้อยู่ว่าเศรษฐกิจ เราก็รู้อยู่ว่าทุกคนถูกกระทบจากโควิด เราทุกคนก็รู้อยู่ว่าสงครามอะไรก็แล้วแต่ แต่วันนี้โลกของเรื่องของสุขภาพ เรื่องของ wellness เป็นอะไรที่คนจะรู้ว่าเขาพร้อมจ่าย เขาอยากจะมีชีวิตยืนยาว เขาไม่อยากจะเอาเงินไปจ่ายโรงพยาบาล เขารู้ค่ารักษาพยาบาลแพง เขารู้ว่าต่อให้มีเงินแล้วนอนติดเตียงมันก็ช่วยไม่ได้ ถูกไหมคะ อีกครั้งหนึ่งที่เราจะตลบปิดเรื่องของนวัตกรรม ageLOC ว่ามันจำเป็น และมันสำคัญ และมันสุดยอดขนาดไหนที่เขาต้องเข้ามาแจมกับเรา นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เป็นเรื่องของเราจะต้องนำเสนอนวัตกรรม ageLOC แบบเป็นไฮไลท์เลย ถัดมาค่ะ ทุกท่านคะ ตอนที่จบตรงนี้ถามเขาว่า พี่ว่าน่าสนใจไหมคะ ถ้าเขาบอกน่าสนใจ ธุรกิจนี่น่าสนใจไหมคะ พี่สนใจทำธุรกิจด้วยกันไหมคะ ถ้าคำตอบเขาคือ yes นะคะ น่าสนใจ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวจะเล่าที่มาของเงิน จะเล่าที่มาของการสร้างกองทัพให้ฟังนะคะ ก็คือ velocity นะคะ แผนปันผลที่ต้องบอกว่าเป็น highest payout จ่ายมากที่สุด 5% ลึกลงไป 6 ระดับ มันไม่ใช่แค่การซื้อมาขายไป มันไม่ใช่การเป็นมนุษย์เงินเดือนที่นั่งกินเงินเดือน วันที่1ถึง30 31 มันไม่ใช่การเป็นเจ้าของร้านที่พอปิดร้านแล้วก็ไม่มีรายได้แล้ว มันไม่ใช่การเป็นเจ้าของธุรกิจที่ต้องเครียดว่ามีค่าใช้จ่าย ค่าเช่า ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ามนุษย์เงินเดือน แต่มันคือรายได้ที่มาทุกวันทุกเดือนตลอดชีวิตจนวันตายนะคะ มันเป็น passive income จริงๆ ซึ่ง passive income ตัวเนี้ยเราเล่าตั้งแต่ BA นะคะ BR แล้วก็จะมาถึงสุดท้าย passive income มาเกิดจากการที่เราเนี่ยรู้จักคนกี่คนไม่รู้ในตลอดชีวิตเรา แต่หาคน 6 คนที่ต้องการทำธุรกิจที่เกี่ยวกับ wellness ธุรกิจที่มองเห็นเรื่องเกี่ยวกับ DNA AI Technology คนที่ตอนนี้กำลังลำบาก คนที่ตอนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วกำลังรู้ว่าธุรกิจกำลังจะไปไม่รอด พี่รู้จักคน 6 คนนั้นอย่างแน่นอน ถูกไหมคะ เพราะนั้นชวน 6 คนนี้เข้ามาทำธุรกิจกับเรา แล้วเขาก็จะมีองค์กร มีเพื่อนของเขา มี network ของเขา มีเพื่อนโรงเรียนของเขา มีญาติพี่น้องของเขา ให้เขาไปชวนอีกแค่คนละ 6 คน คนที่ต้องการทำธุรกิจนะคะ มันก็จะกลายเป็น 36 มันจะกลายเป็น 200 กว่า มันจะกลายเป็น 1,000 กว่า ในแต่ละคนที่เข้ามาทำธุรกิจให้มองเป็น1แฟรนไชส์เพราะเป็น1แฟรนไชส์จริงเพราะเขาเป็นเจ้าของร้านทิปที่ไม่ต้องสต็อกสินค้าลงทุนเป็นแสนเป็นล้านนะคะแล้วพอเขาเข้ามาทำธุรกิจปั๊บเนี่ยเขาก็จะขยายเครือข่ายในองค์กรของเขาเอง Nu Skin จะตามไปจ่ายให้เรา 5% ลึกลงไป 6 ระดับค่ะนี่คือที่มาของเงินรายได้ 500,000 1 ล้าน 2 ล้านบาทต่อเดือน นี่คือสิ่งที่ Price Waterhouse ตรวจสอบแล้ว แล้วก็มีคนไทยที่ได้มากกว่า 2 ล้านบาทต่อเดือน ทั่วโลกทั้งหมดเนี่ยเกือบ 2,000 คนแล้วนะคะ มั่นใจไหมคะว่าพี่จะเป็นหนึ่งในคนพวกนั้น เพราะคำคำหนึ่งที่ทำให้ต้องตัดสินใจแล้วก็มั่นใจว่าเราจะต้องเป็นคนที่ได้ 2 ล้านบาทต่อเดือนคือคำว่าถ้ามีแม้กระทั่ง1คนทำได้มันแปลว่าเราต้องทำได้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าวันนี้ธุรกิจหรืองานที่เราทำไม่สามารถให้2ล้านบาทต่อเดือนได้ Nu Skin เป็นคำตอบให้พี่ค่ะ จบค่ะ การ recruit ผู้คนข้างหน้าเรา ถ้าเราสามารถอธิบายจุดเด่นคือนวัตกรรม ageLOC จุดเด่นคือ 5% ลึกไป 6 ระดับ ใช้วิธีการเปิดใจ ใช้วิธีการโยนคำถาม ใช้วิธีการพูดจุดเด่นที่มันจะปิดตอบข้อโต้แย้ง ตอนจบเนี่ยแทบจะไม่มีข้อโต้แย้งเลยนะคะ แทบจะน้อยมาก ที่เขาจะถามข้อโต้แย้ง ถามว่าข้อโต้แย้งอะไรล่ะ อาจจะแบบไม่รู้อะไรล่ะ เช่นก็ไม่เก่งเทคโนโลยีไม่เป็นไรค่ะพี่ เดี๋ยวเรียนรู้ได้เรามีระบบนะคะ หรือว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไง เรามีระบบช่วยค่ะ ขอให้พี่พร้อมแล้วกัน ที่จะลุกขึ้นเปลี่ยนแปลงแล้วลุยไปด้วยกัน ธุรกิจนี้มันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคนได้จริงๆนะ เพราะฉะนั้นถ้าพี่พร้อมวันนี้เราเริ่มสตาร์ทลุยไปด้วยกันเลยค่ะ จบแล้วค่ะ การเช็คการ recruit สำหรับพี่ต้อม ก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ วันนี้ฟังแล้วบางคนอาจจะทำอยู่แล้ว ดีค่ะ พัฒนาให้เรื่อยๆ ถ้าผลลัพธ์ที่เราตอบมาดีแปลว่าเรามาถูกทาง ถ้าเรา recruit เรายังไม่ได้ตรงไหนที่เรายังเจอคนพูดถามข้อโต้แย้งหรือปิดไม่ได้ กลับไปพัฒนานะคะ มันไม่ได้มีสูตรตายตัว และมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นความลับ มันเป็นแค่ที่เราต้องฝึกฝน เราจะต้องแค่สังเกตนะคะ และเราก็สามารถที่จะเป็นมืออาชีพที่จะตอบทุกคนได้ หัวใจของธุรกิจคือการสร้างแฟรนไชส์ เพราะฉะนั้นฝึกฝนการ recruit กันนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ